ดูแบบ
ยกเลย
ท่านพ่องามเป็นลูกหลานใครนะ
หลานชื่อไผ่ดง
ฮะ
ไข่ดงครับ
ไผ่ดงอยู่ตรงไหนบ้าน
อยู่ตรง
หมู่9
หมู่15ครับ
หมู่15
ครับทางขึ้นคลองครับ
โอ้ทางขึ้นคลอง
ปูนไม่ใช่เหรอครับ ตอนนั้นเป็นปูน
เนี่ยเป็นปูน
แล้วอันนี้มาจากไหน
อันนี้ไข่ อันนี้ไม่น่าใช่เดี๋ยวคนละอันกันวะ มีได้เอามาสัก มีสองอันก่อน หนึ่งสองสามขออนุญาตหนึ่งสอง สองอันไหม
สองอัน
ถูกแล้วถูกก็ยาก เอาเก็บขวดนี้ก่อน เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินด้วย ปู่พัด อย่าไล่ วันนี้ลูกหลานมาเซ่นไหว้ เอาข้าวเอาน้ำเอาของหวาน มาให้ดื่มให้กินด้วยก็ขอเชิญมาดื่มมากินให้อิ่มหนำสำราญใจ อากาศมันดี คำสิงก็ถ่ายรูปให้มา เอาส่งไปอวดพ่อหน่อยพ่อมามั่งเปล่า
ไม่กล้ามาครับ
มาก็แอบมาก็ได้